โรงเรียนวัดหินมงคล ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 บ้านหินมงคล ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาจักราช 2 บริหารงานโดย นายอธิวัฒน์ ธนกิจเสถียรชัย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหินมงคล เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดหินมงคล เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 86 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน โรงเรียนวัดหินมงคล มีการจัดรวบรวมข้อมูลจากการประเมิน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนให้ได้ตามจุดเน้นและมาตรฐานการศึกษา ส่งผลให้ผลการเรียนของนักเรียนในภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 ที่ผ่านมา อยู่ในระดับที่น่าพอใจ มีค่าเฉลี่ยอยู่ในเกณฑ์ค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทั้ง RT NT และ ONET คณะครูได้มีการศึกษา Test Blueprint ในการจัดการสอนเสริมในแต่ละด้าน ฝึกให้นักเรียนทบทวน นำข้อสอบเก่ามาใช้ และมีการกำกับติดตามจากผู้บริหารและครูผู้รับผิดชอบอย่างสม่ำเสมอ มีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี และเกิดการพัฒนาร่วมกัน โรงเรียนวัดหินมงคล ได้ให้ความสำคัญกับการจัดสวัสดิการด้านการศึกษาแก่เด็กๆ อย่างต่อเนื่อง ตลอดจนสร้างโอกาสทางการศึกษาด้วยความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จึงได้นำแนวคิดเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา มาเป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษา ด้วยการนำระบบ AI เข้ามาช่วยในการสร้างสื่อการเรียนรู้ โดยเน้นให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างสะดวกสบาย ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ตามความสนใจและความสะดวกของตนเอง นอกจากการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นแล้ว ยังมุ่งเน้นการสร้างโอกาสให้กับผู้เรียน ได้เรียนรู้ทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เพื่อให้ผู้เรียนสามารถจบการศึกษาแล้วมีงานทำได้ทันที ในการยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางในการจัดการศึกษา ทุกการตัดสินใจและการดำเนินงานต่างๆ จะคำนึงถึงความต้องการ และความสนใจของผู้เรียนเป็นหลัก เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่ตนเองต้องการ และมีความสุขกับการเรียนรู้ มีการสอนทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริง เพื่อสร้างรายได้ ผ่านกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ได้มีการจัดโครงการที่ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อฝึกทักษะการวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการทำงานเป็นทีม เช่น การแปรรูปอาหารจากไข่ไก่เป็นขนมโดนัท โรงเรียนวัดหินมงคล มีการส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน มีระเบียบวินัยอยู่ในสังคมไทยได้อย่างมีความสุข มีการส่งเสริมพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนให้หลากหลาย มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning โดยการใช้สื่อ เทคโนโลยี ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ พร้อมด้วยเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และสระฝึกว่ายน้ำของโรงเรียน เพื่อฝึกทักษะพื้นฐานการเอาชีวิตรอด โรงเรียนของเรามีห้องน้ำสะอาด ถูกสุขลักษณะ และปลอดภัย นักเรียนมีความสุขและพึงพอใจกับสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ลดจำนวนนักเรียนที่ป่วยจากโรคที่เกิดจากการขาดสุขอนามัย และร่วมกันสร้างวัฒนธรรมการรักษาความสะอาดร่วมกันในโรงเรียน พร้อมทั้งได้ดำเนินโครงการเพื่อส่งเสริมการรักษาสิ่งแวดล้อม และการใช้พลังงานสะอาด ส่งผลให้ปริมาณขยะลดลงอย่างเห็นได้ชัด การใช้พลังงานไฟฟ้าลดลง พื้นที่สีเขียวในโรงเรียนเพิ่มขึ้น นักเรียนและบุคลากร มีความตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โรงเรียนวัดหินมงคล ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศ ติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 ทุกท่าน ขอขอบคุณค่ะ